สวัสดีค่ะ วันนี้ Yummy Happy มีเมนูพิเศษมากๆมาฝากค่ะ พอดีหยุดยาวปีใหม่กลับบ้านก็เลยอยากจะกินจิ้งหรีดทรงเครื่องนะคะ แต่ก็ยอมรับว่าไม่เคยทำเองเลยเมนูนี้ก็เลยจะขอเชิญพี่ๆมือโปรที่บ้านทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ส่วนประกอบก็มีจิ้งหรีด อันนี้นึ่งสุกมาแล้วนะคะ แล้วก็มีใบเตยหั่นมาด้วยหอมๆนะ พริกแดงสดกระเทียมโขลกรวมกันหยาบๆค่ะ พริกแห้งโขลกหยาบค่ะ น้ำตาลทราย ใบมะกรูดฉีก ใบเตยหั่นท่อนรวมกันประมาณหนึ่งถ้วยค่ะ น้ำมันพืช น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส เริ่มเลย ก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันจะทอดจิ้งหรีดให้กรอบก่อนนะคะ เราใช้ไฟกลางทอดนะคะ พอน้ำมันร้อนก็ลงทอดเลยค่ะ ระหว่างทอดแล้วก็คนบ้างพักบ้างกลับไปมาจะได้ร้อนทั่วถึงนะคะ ช่วงนี้เราก็จะได้กลิ่นหอมของใบเตยขึ้นมาเลยนะคะ สังเกตดูนะเสียงเวลาที่คนตอนที่ยังไม่กรอบกับตอนที่กรอบเนี่ยมันจะต่างกันนะ จะได้ยินเสียงกรอบๆด้วยอ่ะ ถ้าไม่แน่ใจว่ากรอบได้ที่หรือยังลองชิมดูก็ได้นะ ระดับความกรอบก็ตามชอบเลย พอกรอบดีแล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักไว้ค่ะ ตักเศษออกให้หมดเลยค่ะ เราจะใช้น้ำมันนี้ทอดใบมะกรูดกับใบเตยต่อเลยนะคะ ใบมะกรูดฉีกกับใบเตยค่ะ ทอดให้กรอบเลยค่ะ
อันนี้คือใบเตยกับใบมะกรูดหอมมากเลย
อ๋อ
หอมไหมนะ
หอมจ้ะ
กรอบได้ที่แล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันพักไว้ค่ะ จับเวลาดูแล้วก็ประมาณครึ่งนาทีได้ค่ะ ต่อไปก็ตั้งกระทะไฟอ่อน ใส่น้ำมันประมาณสองช้อนโต๊ะ ใส่พริกกระเทียมที่โขลกหยาบ แล้วก็พริกแห้ง ผัดให้หอมเลยค่ะ ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำตาลทราย สำหรับรสชาติก็ปรับเค็มหวานได้ตามชอบเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ใครจะใส่ผงปรุงรสด้วยก็ได้เลยค่ะ ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าขั้นตอนนี้ก็จะมีการจามสำลักความอร่อยกันพอสมควรนะคะ ก็ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ นำจิ้งหรีดที่ทอดไว้ลงคลุกเคล้าส่วนผสมให้ทั่ว ทำไมต้องปิดก่อนคลุกอะพี่
เนาะ
ทำไมต้องปิดก่อนคลุก
มันมันร้อนอยู่ ก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่เปลืองไฟไง
โอเค
เพราะมันยังร้อนอยู่ไงแค่จิ้งหรีดเราก็สุกแล้วจ้า
ใส่ใบมะกรูดใบเตยลงคลุกเคล้า ยกลงพร้อมอร่อยแล้วค่ะ ชิมดูนะ รสชาติก็จะเค็มเผ็ดหวาน เข้มข้นกลมกล่อมอร่อยค่ะ เสร็จแล้วตักออกได้เลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้บอกไว้ในส่วนผสมในตอนแรกนะคะ เราจะโรยพริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ ใครไม่ใส่ก็ได้ตามชอบเลยนะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็เสร็จแล้วค่ะ อร่อยง่ายได้ประโยชน์ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองทำได้นะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆที่ใจดีนะ ที่ทำเมนูนี้ให้เพื่อนๆดูด้วย ก็ขอบคุณที่รับชม ปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง โชคดีมีความสุขเฮงๆกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Yummy Happy ด้วยนะ สวัสดีค่ะ